ไก่จะไข่ เมื่อเขาเบ่งเขาเบ่งตัวโกง อืดเบ่งเลยลูกอืด แก่ๆแล้วนะก็เป็นแม่แม่พันธุ์ อืด อืดอืด อืดออกยังลูกอืด อืดโอ้ย ออกแล้วยังคะอืด อืดเขาอายุเยอะแล้วไงไข่เขาเริ่มฟองโตออกแล้วลูก ให้แม่ดูสิ ยี่ ตัวพี่มันก็ห่วง มันห่วงรังไข่ เอาเบ่งเข้าลูกเบ่งเข้าอืด อืด ไอ ไอตัวพี่มันห่วงรังไข่มันเห็นน้องเข้าไปไข่ ไล่โต้งก็จะตะโกน อ่า อ่า เอาเบ่งเข้าลูกเบ่งเบ่งยังฮะออกยังลูก อืด อืดเบิ่งขาแล้วโกงก้นโกงโต ดูพฤติกรรมของแม่ไก่นะเวลาเขาจะไข่คลอดลูกเอาเบ่งลูกน้องเขาจะไม่อยู่นานน้องตัวเนี้ยเขาจะ เขาจะรีบไข่แล้วรีบออกเพราะว่าพี่มันร้องไง พี่มันห่วงรัง อืดอืดอืด ทำมาทุกสเต็ปแล้วรังเพราะว่า ทำยังไงก็ไก่ตัวผู้เข้าไปกวนแม่ไก่แล้วไข่แตก ว่าไงลูกอืดเบ่งยังครับ อืดตัวเล็กแล้วไข่เขาไข่เขาเริ่มฟองโตไงตอนนี้เหมือนอายุเยอะ เขาอาจจะไข่แต่ตอนเป็นสาวเล็กๆใช่ไหม พอไข่บ่อยๆแรกๆกับไข่เขาจะฟองเล็ก อันนี้พอเขาไข่ตอนนี้ ไข่เขาจะฟองใหญ่แล้ว สุดยังลูก สุดยังคะ เบ่งสุดยังลูก เบ่งสุดยัง มา ขึ้นมา น้อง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 เตี้ยตัวเนี้ยสาวเตี้ยเรียกรู้จักชื่อนะอีเตี้ยตัวนี้จะเป็นอีเตี้ยตัวน้องตัว Silver Success มาลูกมาขึ้นมาเลย เสร็จยังคะ มาลูกมา มา อึ๊บ แม่เฝ้าให้เฝ้าให้พี่ขาวอย่ามากวนเวลาตัวเมียไข่แม่บอกว่ายังไง เดี๋ยวจะได้ไปลอยอังคารยังยัง อืม หนูเดี๋ยวก่อนให้น้องไข่ก่อนลูก ดู